Kepulauan terlalu banyak.
Perjalanan selama ini bagaimana?
Justru digunakan untuk membeli.
Presiden dan calon wakil presiden.
ส่องโปรไฟล์ผู้ท้าชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะเป็นปราโบโว ซูเบียนโต ตัวเต็งประธานาธิบดีคนใหม่ กิบราน ราคาบูมิง ลูกชายประธานาธิบดีคนปัจจุบันผู้ชิงเก้าอี้รองประธานาธิบดี และกันจาปราโนโว ผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครัฐบาล มาฟุต เอ็มดี รัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบันผู้ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดี ปราโบโว ซูเบียนโต ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นครั้งที่ 3 แล้ว เขาเป็นทั้งรัฐมนตรีกลาโหมและอดีตนายพล เกิดที่จาการ์ตาเมื่อปี 1951 เป็นลูกชายคนโตของอดีตรัฐมนตรีคลังและรัฐมนตรีการค้า ผ่านการศึกษาในหลายประเทศทั้งมาเลเซีย สวิตเซอร์แลนด์ และสหราชอาณาจักร ก่อนจะกลับมาเข้าวิทยาลัยทหารในอินโดนีเซีย นอกจากนี้เขายังได้แต่งงานกับลูกสาวของอดีตประธานาธิบดีซูฮาโต ผู้นำเผด็จการของอินโดนีเซีย ก่อนจะหย่าร้างกันไปในปี 1998 ปีเดียวกับที่ซูฮาโตต้องลงจากตำแหน่ง ปราโบโวเข้าสู่วงการการเมืองผ่านพรรคโกลกาของซูฮาโต ก่อนที่เขาจะก่อตั้งพรรคเกรินดาของตนเองในปี 2008 ความนิยมของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เขาประกาศว่ากิบราน ราคาบูมิง ลูกชายของโจโกวิโดโด จะเป็นผู้ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับเขา จากการสำรวจความคิดเห็นล่าสุดของ LSI ที่เผยแพร่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่า ปราโบโวนำมาด้วยคะแนน 50.7% ในขณะที่คู่แข่ง2คนของเขาอย่างอานิส บาสวีดัน อดีตผู้ว่าการจาการ์ตา และกันจาปราโนโว อดีตผู้ว่าการรัฐชวากลาง มีคะแนนเท่ากันคนละ 20% ผลสำรวจยังบอกอีกว่าเขามีคะแนนนิยมในหมู่คนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นผลมาจากที่เขาพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้เป็นคุณปู่ที่ใจดี แต่ก็ยังมีลักษณะการพูดสไตล์ทหารอยู่บ้าง และยังมีการหลุดควบคุมอารมณ์ไม่ได้บ้างเป็นบางครั้ง อัจจี อัลฟาราบี นักวิจัยของ LSI กล่าวว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ปราโบโวและกิบรานมีคะแนนมากกว่า 50% และการที่โจโกวีแสดงออกเหมือนยอมรับในตัวเขา ถือเป็นพรจากการเลือกตั้ง เพราะโจโกวีมีคะแนนนิยมมากถึง 80% อย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดยปราโบโวให้คำมั่นว่าจะสานต่อนโยบายหลักของโจโกวี ตั้งแต่การย้ายเมืองหลวง การพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปแร่ และการสร้างห่วงโซ่อุปทานของรถยนต์ไฟฟ้า ปราโบโวถือเป็นตัวเต็งที่น่าจับตาจากภูมิหลังชีวิตที่อยู่ในชนชั้นนำมาตั้งแต่เกิด เคยเป็นทหาร มีประสบการณ์ และยังเหมือนได้รับการยอมรับจากโจโกวีไกลๆด้วย แม้ปราโบโวจะเคยเป็นคู่แข่งของโจโกวีในการเลือกตั้งปี 2014 และ 2019 แต่นับตั้งแต่นั้นมาเขาก็กลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของโจโกวีในคณะรัฐมนตรี กิบราน ราคาบูมิงรากา ลูกชายคนโตของโจโกวิโดโด ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ได้รับการศึกษาจากต่างประเทศทั้งในสิงคโปร์และออสเตรเลีย เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็เดินทางกลับอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่โจโกวีได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดี เมื่อปี 2020 เขาได้ทิ้งอาชีพนักธุรกิจมาลงการเมืองด้วยการเป็นนายกเทศมนตรีเมืองสุรากาตาในชวากลาง โดยเขาได้คะแนนไปมากถึง 86.53% ก่อนหน้านี้เขาเคยกล่าวว่าเขาไม่สนใจการเมืองและจะโฟกัสแต่ธุรกิจของเขา แต่ทุกอย่างก็พลิกผันไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ที่เขาชนะการเลือกตั้งและได้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองสุรากาตาบ้านเกิดของเขาเหมือนกับพ่อของเขา เขาเป็นเจ้าของธุรกิจมากมายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรับจัดเลี้ยง บริษัทอาหารและเครื่องดื่ม ร้านอาหาร ร้านกาแฟ บริษัทเสื้อกันฝน และบริษัทด้านเทคโนโลยี โดยข้อมูลล่าสุดระบุว่าเขามีความมั่งคั่งมากถึง 26,000 ล้านรูเปีย หรือ 59 ล้านบาท และในตอนนี้เขาได้ตัดสินใจทิ้งอาชีพนักธุรกิจ ก้าวขึ้นเป็นนายกเทศมนตรี และได้ลงชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีเคียงข้างกับปราโบโว ซูเบียนโต กันจา ปราโนโว อดีตนายกเทศมนตรีชวากลาง ผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรค PDIP พรรครัฐบาลปัจจุบัน
Satu komputer, satu laptop seharga maksimum 1 juta rupiah.
โดยเขาหวัง ว่าจะสามารถกอบกู้คะแนนเสียงขึ้นมาได้ในระหว่างการหาเสียง หลังจากที่เขาสูญเสียความนิยมไปตลอดปีที่ผ่านมา กันจาเกิดที่ชวากลางเมื่อปี 1968 เป็นลูกชายของนายตำรวจชั้นผู้น้อย ครอบครัวค่อนข้างยากลำบาก ถึงขั้นเอาโฉนดที่ดินของที่บ้านไปจำนองเพื่อนำเงินมาส่งเขาเรียนกฎหมาย ที่มหาวิทยาลัยในอินโดนีเซีย เส้นทางอาชีพนักการเมืองของกันจาเริ่มต้นกับพรรค PDIP มาตั้งแต่ต้น เขาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่ปี 2004 ถึงปี 2013 เขาชนะการเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐชวากลางในปี 2013 และอีกครั้งในปี 2018 และดำรงตำแหน่งจนถึงเมื่อปีที่แล้ว กันจามองว่าตัวเองเป็นประธานาธิบดีของประชาชน และยังกล่าวถึงโครงการประชานิยมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงการเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐาน โดยเขาสัญญาว่าจะเปิดคลินิกหนึ่งแห่งสำหรับทุกหมู่บ้านในอินโดนีเซีย และยังมีโครงการให้เด็กอย่างน้อยหนึ่งคนในทุกครัวเรือนสำเร็จการศึกษาระดับวิทยาลัย โครงการให้บริการอินเทอร์เน็ตฟรีสำหรับนักศึกษา โครงการปรับปรุงสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย ประมาณเมื่อ1ปีก่อนกันจาวัย 55 ปีถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งของอินโดนีเซีย โดยมีคะแนนนำในการสำรวจความคิดเห็นว่าใครจะเป็นตัวเต็งที่จะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ความนิยมของเขาได้รับแรงหนุนจากการปรากฏตัวบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งเขามักจะโต้ตอบกับผู้ติดตามโดยตรง โดยเฉพาะเรื่องการร้องเรียนปัญหาบริการสาธารณะในจังหวัดชวากลาง แต่ความนิยมของเขาเริ่มลดลงในช่วงต้นปี 2023
Banyak alasan mengapa
หลังจากที่เขาแสดงความคิดเห็นคัดค้านการเข้าร่วมของทีมชาติอิสราเอลในการแข่งขันฟุตบอลโลก U20 ซึ่งเดิมกำหนดจะจัดขึ้นที่อินโดนีเซีย โดยสนามกีฬามานาฮันในเมืองสุราการ์ตา จังหวัดชวากลาง จะเป็นสถานที่สำหรับพิธีเปิดและพิธีปิด แต่การต่อต้านทีมอิสราเอลของเขาในอินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลก ทำให้อินโดนีเซียถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งเจ้าภาพการแข่งขัน ทำให้บรรดาแฟนบอลผิดหวังกันมาก และเดิมทีเขามีคะแนนนิยมสูสีกับปราโบโว ซูเบียนโต แต่คะแนนนิยมของเขาก็ได้ลดลง หลังจากปราโบโวประกาศว่า กิบราน ราคาบูมิง ลูกชายของโจโก วิโดโด จะมาเป็นคู่ชิงรองประธานาธิบดีอินโดนีเซียกับเขา มาฟุต เอ็มดี รัฐมนตรีประสานงานกิจการการเมือง กฎหมาย และความมั่นคงคนปัจจุบัน ถือเป็นคนแรกที่เป็นพลเรือนที่ได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญนี้ ซึ่งแต่เดิมมีแต่ทหารดำรงตำแหน่ง มาฟุตเกิดเมื่อปี 1957 ในจังหวัดมาดูรา เติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน ได้เข้าศึกษาวิชากฎหมายในมหาวิทยาลัยในอินโดนีเซีย ด้วยทุนการศึกษาต่างๆ หลังจากจบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขารัฐศาสตร์ในปี 1989 มาฟุตก็กลายเป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียง เขาได้ดำรงตำแหน่งในฝ่ายบริหารต่างๆ รวมถึงรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยอิสลามแห่งอินโดนีเซียหรือ UII และรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยอิสลามคาดิรี เส้นทางการเมืองของเขาเริ่มต้นในปี 2000 ในตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม และต่อมาเป็นรัฐมนตรีด้านกฎหมายและสิทธิมนุษยชน ภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดี อับดุลเราะห์มาน กุสดูวาฮิด หลังจากการถอดถอนของกุสดูในปี 2001 มาฟุตก็ออกจากคณะรัฐมนตรี ในปี 2004 เขากลับสู่เส้นทางการเมืองอีกครั้ง และดำรงตำแหน่งต่างๆ จนกระทั่งในปี 2019 เขากลายเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดี คู่กับประธานาธิบดีโจโกวิโดโด แต่ถูกเปลี่ยนมาเป็นมารัฟอามิน ผู้สอนศาสนาอาวุโสชาวมุสลิม มาฟุตจึงตัดสินใจเข้าร่วมทีมของปราโบโว ซูเบียนโต ซึ่งเป็นคู่แข่งของโจโกวีในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี 2019 หลังจากมีการเผยผลสำรวจว่าโจโกวีจะได้รับการเลือกตั้งอีกครั้ง มาฟุตก็ลาออกจากตำแหน่งในคณะของปราโบโว ในฐานะนักการเมืองมาฟุตมีความสามารถในการใช้คำพูดและการเลือกใช้น้ำเสียงอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงประเด็นละเอียดอ่อน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดในสังคมอนุรักษ์นิยมทางศาสนา ตัวอย่างเช่นจุดยืนของเขาเกี่ยวกับประเด็น LGBT ซึ่งไม่ชัดเจนมาตลอดและอาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ โดยก่อนหน้านี้มาฟุตเคยระบุว่าพฤติกรรมของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ แต่เขาก็ยังเน้นย้ำว่าไม่มีกฎหมายที่กำหนดให้กิจกรรมของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเป็นความผิดทางอาญา ทั้งนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดีของอินโดนีเซียจะมีขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ และหากไม่มีผู้ใดที่ได้รับคะแนนเสียงข้างมาก จะมีการเลือกตั้งอีกครั้งในวันที่ 26 มิถุนายนนี้